ช่องรับชุดเอี๊ยมกันน้ำเขาซ่อนตรงนี้ใครรู้หรือยัง สามารถซ่อนเงินเมียตรงนี้ก็ได้อยู่นะ เชื่อคุณชายหนึ่งสิไม่มีทางรู้ เป็นชุดเอี๊ยมกันน้ำที่ปรับได้ตามขนาดตัว ใครที่ตัวสูงตัวใหญ่ก็ปรับได้ ขนาดเอวบางร่างน้อยอย่างผู้หญิงก็ใส่ได้เหมือนกัน เป็นสายล็อกที่ทำให้ใหญ่ขึ้น เชื่อไหมว่าแข็งแรงทนทาน ผลิตมาจากวัสดุยาง PVC อย่างดี ให้สายรัดเข็มขัดมาอีก 2 เส้น เพื่อเอาไว้คาดเอวแบบนี้ สร้างความกระชับให้กับตัวเองได้ แล้วยังเป็นรองเท้าบูทในตัวที่เชื่อมด้วยเทคโนโลยีความร้อน เชื่อกันหรือไม่ว่ากันน้ำเข้าไปด้านในเป็นอย่างดี และยังสามารถปล่อยเป็นชุดครึ่งตัวได้เป็นแบบนี้ ใครที่ทำงานร้อนทำงานเหนื่อย ใส่ครึ่งตัวเพื่อระบายอากาศได้เป็นอย่างดี หากลงน้ำก็ใส่เป็นเอี๊ยมแบบนี้ได้เลย จะทำสวนทำไร่ลุยน้ำลุยโคลนตกปลาหรือล้างรถ หากต้องการถอดชุดทำง่ายได้แบบนี้ ถอดสายเข็มขัดออก แล้วก็ปลดชุดลงมาได้เลย ตอนนี้เชื่อไหมว่ามีแต่สีดำและมีขนาดให้เลือกไซส์รองเท้าอยู่ที่เบอร์ 40 จนถึง 45 รองเท้าหนาแบบนี้เลย อยากได้เหมือนกันเดี๋ยวทำพิ